ไฟเดี๋ยวมันดูด
อันนี้เอาตะเกียบน้อยแจกก่อนเลยเดี๋ยวจะให้ เอาเลยสองอันเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย ไว้ เราให้ไม่ให้เดี๋ยวเกลให้เลยไหมให้ไหมให้ไหมให้ไหมขอหนึ่งซองขอหนึ่งซอง
และอันนี้กินกับข้าวเหนียวได้ไหมคะ จริงเหรอ
แล้วเมื่อกี้เกลทำเมนูอะไร
แล้ว
โอ้ยเอามาเอามาเอาขอบคุณค่ะเก่งมาก
และอันนี้กินกับข้าวเหนียว อันนี้กิน โอเค
ของฝากจากน้อง
ของเกลจากน้องเกล อ่ะเกลเยอะเดี๋ยวลูกดีดีลูกดีดี
เอาเขาแก่ผมหลุด
เอาเหยียบเหยียบเท้าเกลเบาๆเกล
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว
เกลเบาๆเกลเบาๆลูก
แล้วน้องเกลขาแล้วอันนี้กินกับข้าวเหนียวได้ไหม หรอ